ไปต่างประเทศหรือเปล่าอยู่บนเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริง
ในป่าที่ต่างประเทศ
ๆ อยู่กรุงเทพนั่นแหละค่ะ
อืม
คือมี plan ว่ายังไงเลอาเขาก็จะเรียนโรงเรียนที่นี่
อืม
แค่แบบช่วงนี้ยังไม่เข้าโรงเรียนก็มีเวลาท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวก่อน
จริงๆย้อนกลับไปคุยกับคุณสามียังไงบ้างกับสิ่งที่เราจะต้องมาตั้งรกรากที่นี่เพราะก่อนหน้านี้เราจะมาตั้งรกรากที่ ในป่าที่ยุโรป
อ๋อที่ยุโรปไม่ก็คือตั้งแต่แรกอะก่อนที่จะมีเลอาก่อนเอ้ยตอนแรกอะค่ะก่อนที่จะมีเลอา เราคุยกันมาอยู่แล้ว เราดีลกันอยู่แล้วว่าแบบขอให้เลอาอยู่เมืองไทยแบบ จนสักสิบขวบนะ เพราะว่าจริง ๆ แบบในการที่เรามีลูกเราก็อยากให้แบบอยู่ใกล้คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบ เขาก็บอกเขาโอเคเขาตกลงในการที่ให้เลอาอยู่เมืองไทยจนถึงสิบขวบแล้วหลังจากนั้นเราค่อยตัดสินใจกัน
อืมแล้วพอตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ยอาเริ่มชินกับแรกๆมาก็จะแบบว่าใคร ฉันมาทำอะไรที่นี่
เขิน จริงๆอ่ะเลอาเป็นเด็กที่แบบ เขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองมากพาไปกองวันแรกคือแบบ เขาค่อนข้างแบบกลัวเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตอนนี้ก็ค่อยๆแบบชินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอย่างไปโพลิพัทอย่างเงี้ยได้เปิดโลกเยอะไหม
โพลิพัทคือที่โปรดที่สุดในชีวิตของเขาแล้วเขามีความสุขที่สุดแล้วถ้าสมมติวันไหนเขาจะแบบเขาเห็นแบบบะโมสวยกลับมาเขาจะแบบไปโพลิพัทมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาเริ่มชินยังว่าคนเริ่มมาแบบว่าไปข้างนอกคนมาทักคนมาเจอ
ชินเพราะว่าเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย คนมาแต่จะบอกว่าตลกมากแบบ การที่พ่อเขากลับมาแบบเออพ่อเขาไม่อยู่แค่แป๊บเดียวใช่ปะกลับมาแล้วเขาพาแบบเลอาเดินห้างก็บอก ทำไมทุกคนเรียกชื่อเลอาเลอาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช่ค่ะตอนนี้นางเป็นดาว
รู้จักลูกเขา
TikTok ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
เป็นดาว TikTok นี่คือเขาเล่นเองหรือว่าเราอ่ะ
ไม่เราเนี่ยแหละเราก็รู้สึกว่าแบบช่วงไอ้ว่าแบบเด็กอ่ะจะมีความน่ารักอ่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยความบริสุทธิ์ในการพูดจาเขาเพิ่งเริ่มหัดพูดด้วย ช่วงสองขวบอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือเขาพูดไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันน่ามันน่ารักดีมันตลกดีอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างที่เขาพูดบางทีก็แบบ พูดเออ shot feel แล้วออร์แกนิกอ่ะนางพูดอะไรตลกอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ถ่ายเก็บไว้ค่ะ
คำพูดคำจาก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า reaction นะคะพี่ไอซ์
งงมากละ
เออได้มาจาก
ล่าสุดคือถ่ายรูปก็แค่แบบโพสแล้วแบบแล้วหันไปอีกทีเห็นเห็นในเห็นในจอตัวเองว่าแบบนางก๊อปปี้ซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ้ยได้แม่มาเต็มเต็ม
คือแบบทำแบบ อย่างเงี้ยนางก็แบบทำตามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ฉันเจอคู่แข่งแล้ว
อย่างอย่างบินบินไปเบิร์มาอย่างเงี้ยพอมาเจอลูกอีกทีลูกเปลี่ยนไปเยอะเขาตกใจไหมว่าลูกฉันเป็นอะไร
เออ
หมายถึงว่าแบบว่าเปลี่ยนไปแบบว่า
จะบอกว่าเลอาเป็นเด็กที่แบบชอบ
มาก
acting เงี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วแบบพ่อเขาจะขำว่าแบบฉันรู้แล้วว่าได้ใครมาเพราะว่าคำแรกที่นางได้กินผลไม้อะนางทำหน้าไงปะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบ เธอไปเอา acting นี้มาจากไหนคือ ถามว่าเคยเห็นผู้ใหญ่ทำฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบเขารู้สึกว่าจริงๆนางมีความแบบ ติดมามาจาก ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ย
เออจริง
ความลูกดีดีคือทุกคนจะงงว่า
ๆลูกดี
ใช่
ดีดี
คือแบบเอ๊ะตอนท้องฉันก็ไม่ได้ถ่ายดีดีอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่แบบนางจะเป็นความแบบลูกลูกสาวดีดีอะไรเงี้ย
กังวลไหมกลัวลูกจะเหมือนเราเกินไป หมายถึงว่าเรากังวลไหมเพราะว่าทุกความที่แบบว่า
เราก็คนดี
เป็นคนเออ acting แบบว่าเออกลัวไหม
คิดว่าน่าจะเกินเอาจริงๆถ้าทางที่เราอยู่กับเขาอะเราไม่เคยแบบจริตอะไรอย่างนี้นะเราเราแบบตั้งใจว่าจะแบบ
<laughs> จริงเหรอ แสดงอ่าเขาจะเออ เป็นแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ
อืม
แต่ เขามาเองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไอ้มีการวิเคราะห์ไหมว่ามันเกิดจากอะไร เราก็ไม่ให้เขาดูดีๆแต่ทำไมเขารู้สึกว่า
จะบอกว่าเขาได้รับจากแม่และพ่อโดย ดี เอ็น เอ โดยแบบธรรมชาติมากออร์แกนิกมากความ acting มาจากแม่ความแบบ เห็นอะไรเลอะเทอะหยิบ
เออ
อะไรแตะเท้านั่งเช็ดเท้า มีกลิ่นเหม็นบอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคน sensitive กับเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนพ่อเขาจนแบบ งงอะว่าแบบอะไรก็ตามที่มันมีความเป็นชัดเจนในตัวของพ่อกับแม่แล้วมันรวมในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อมีงงไหมคะว่าอุ้ยมีพี่ไอซ์สองคน
เขาอะก็ชอบบอกว่าลูกอะเหมือนเราเราก็บอกว่าลูกอะเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
โยนโยนไปมา
เพราะเราเห็นอะไรในตัวของเขาไงเพราะว่าเขาจะไม่ได้เห็นตัวเองใช่ป่ะแล้วเราก็ไม่ได้เห็นอะไรในตัวเองอย่างสมมติ มีเรื่องบางเรื่องเราก็แบบไป complain ว่าแบบเนี่ยเลอาไม่ค่อยชอบให้หอมอะทุกครั้งที่หอมอะเขาจะเอามือเช็ดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเป็นเด็กแบบชอบมือเช็ดถ้าสมมติไปหอมแล้วสักพักหนึ่งอะไอ้ก็ไม่รู้ตัวเองว่าไอ้เป็นแบบนั้นเหมือนกันเหมือนถ้าเขามาหอมเราก็จะไม่ชอบให้แบบ เออมีน้ำลายหรือเหงื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมาโดนตัวเราก็จะแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าแบบ มันเป็น ดี เอ็น เอ ส่งต่อซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้แผนคนที่สองจะมีกำเนิดเมื่อไหร่
อ่า
ยัง
มีแผนไหมมีแผนไหม ก็มีจะแสดง
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกอายุห่าง
ไม่
เหมือนเมื่อกี้นี่บอกว่าเออเหมือนเหมือนว่าจะ
ไม่ เมื่อกี้มา นึกว่า acting รู้ว่ามาแล้ว
เออ นึกว่าถือเคส
ยังแต่จริงๆก็ เพิ่งจะมาเริ่มปีนี้แหละที่เริ่มรู้สึก คือเอาจริงๆนะมันรู้สึกเหมือนเพิ่งคลอดเลอามาเองอะ
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราเพิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่อะแล้วอยู่ดีแบบปุ๊บ นั่งสองขวบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
เออ
เข้าใจเลยว่าเมื่อก่อนตอนแรกเลยอะไม่ได้คิดว่าจะให้ห่างกันขนาดนี้กับคนสองคิดว่าแบบ เออจะรีบมีอะไรอย่างเงี้ยพอจะได้แบบแต่พอถึงเวลาตอนนี้มันเวลาผ่านไปเร็วมากแล้วเราก็ยัง enjoy กับเลอาแล้วเรารู้สึกพอนั่งคิดว่าฉันต้องกลับไปเริ่มใหม่หรออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเริ่มแบบ process ในการแบบเป็นคุณแม่มันก็สนุกนะแต่มันก็แบบ นับนับถือน้ำใจคุณแม่หลายๆคนเลยที่แบบ มันมันมันค่อนข้างเหนื่อยจริงๆอะไรเงี้ยก็ จะจะอยู่ในหัวแล้วอยู่ในหัวแล้ว
เพราะว่าด้วยความที่ลูกเราน่ารักและได้ดั่งใจอ่ะกระบวนการมันเริ่มแบบ
ค่ะ ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าเพราะเรารู้สึกว่าเลอาเลี้ยงง่ายมากแบบก๊อกน็อกน็อกคือเรารู้สึกว่าเราไม่เคยปวดหัวหรือว่าหนักใจเรารู้สึกแบบโอ๊ยหรือกรี๊ดใส่เขาเลยไม่เคยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะนี่หรือถือว่าเราโชคดีแล้วแล้วมีคนเราจะโชคดีแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แอบมีมาในหัวเหมือนกันแต่จริงๆเด็กแต่ละคนเราอย่าไปคิดแบบนั้นนะมันเขาไม่มีทางที่จะเหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือณตอนนี้รู้สึกว่าแบบ
อืม
เรายังมีความสุขกับการเลี้ยงเลอาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอเรื่องนี้ได้เข้าที่ประชุมกับเลอาและคุณพ่อไหมกับสามีเราว่าถ้าจะมีน้องถ้าจะมีลูกคนเรายังไง
กับคุณพ่อเขาอยากให้มีอยู่แล้ว จริงๆเขาอยากมีสามคนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ไอซ์บอกหยุดก่อนค่ะ
อืมแล้ว
มากสุดในชีวิตตอนเนี้ยด้วยอายุด้วยสองคนเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะให้ท้องแฝดแบกไม่ไหวอะไรเงี้ยคือถ้าจะให้ท้องแฝดก็แบกไม่ไหว
อืม
คือมีโอกาสถ้าสมมติจะให้ท้องอาจจะมีอีกแค่ครั้งเดียว แล้วถ้าสมมติจะต้องเป็นแฝดก็แบกไม่ไหวไง
แต่ถ้าแฝด แต่ถ้ามันมีเทียมมันจบนะสามคนตามตามดิวนะ
เราก็เลยบอกว่า แต่ตอนหลังอะเราจะนั่งรถกันลำบากนะ เออ เออว่ะเขาก็แบบเออเริ่มแบบเอ็นเอียงว่าแบบเนี่ยถ้ามีกันห้าคนไปไหนมันก็จะลำบากหรือเปล่า
อืม
สี่คนเนี่ยนั่งรถกำลังดีสบายอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพอจะมีคนที่สองเราเลือกเลยไหมว่าเราจะเป็นแบบหญิงชายหรือว่า
ก็แล้วแต่ธรรมชาติแต่จริง ๆ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าตามความแบบ อยากได้ผู้ชาย เพราะว่าชายคนหญิงคนมันก็จะแบบ perfect อะไรเงี้ย แต่
อืม
แล้วแต่เราแบบเรื่องเพศอะไรเงี้ยอะไรก็ได้
อันนี้คือทางที่คือธรรมชาติเลย
ตอนเลยอะธรรมชาติเรา
แล้วตอนนี้ที่จะเริ่มปฏิบัติการวันเนี้ย
เดี๋ยวไว้ก่อน <laughs> จะให้แบบต้องมานั่งแถลงตรงนี้เหรอคะ
เธอดูจากท้องหลายรอบนึกว่าถือเคส
ยัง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 ไม่มียังไม่มีค่ะ
อ่าแต่สิ้นเดือน
แล้วน้องอยากได้ไหมคะเห็นว่า
อยาก
อยากน้องบอก
อยากเหมือนกัน อยากเหมือนกัน เพราะว่าแบบมันขึ้นเลขสี่เฉยเลยชีวิตมัน จากเป็นไอซ์อภิษฎาอยู่สคูลนั้นอะไรเงี้ยจะแบบอายุสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ใช่ค่ะฉันเคยแบบทำรายการยูสคูลนะคะ ตามโรงเรียนเป็นแบบเด็กมัธยมวัยใส แล้วอยู่ดีวันนี้แบบเฮ้ยนี่ฉันแบบก้าวเข้าสู่เลขสี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะสี่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบด้วยตามวัยเนาะที่ตามคุณหมอบอกเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นการมีลูกทุกอย่างมันก็จะ มากขึ้นตามแบบ ปัญหาอะไรมันจะมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติมีเร็วได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย
คืนนี้ <laughs> อยู่ค่ะ
ไม่มีใครเหรอ เริ่มเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ถ้าสามเดือนนี้ไอซ์ดูแบบเหนื่อยๆก็คือแบบว่าใช่
อยู่กี่วันคะพี่ไอซ์บอก
เออ
อยู่ยาวอยู่ยาวจริงๆเขามาอยู่ยาว
ได้ไหม
จริงๆอ่ะคือด้วยความที่บ้านเราค่ะ เราจะสร้างอยู่ที่นี่แหละ แต่ตอนเนี้ยยังยังอยู่บ้านคุณตาคุณยายก่อนเพราะว่าบ้านที่เราสร้างกันอ่ะยังไม่เสร็จ delay มาสามปีแล้วจะเท่า delay เท่าอายุเลอา จริงๆคือ plan คือ plan ตอนแรกอ่ะบ้านจะต้องเสร็จตอนที่เลอาจะคลอดเพราะเราวางแผนกันแล้วว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวบ้านเราจะเสร็จแบบต้นปีนี้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคถ้างั้นเราก็มีลูกกันได้เลยเนาะลองดูไหมแล้วบังเอิญเลอาก็มาอะไรเงี้ย ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอ เราคลอดอ่ะก็จะตรงกับช่วงที่แบบบ้านเสร็จพอดี จนตอนเนี้ยยังไม่เสร็จเลย <laughs> บานอุ้ยสวัสดีค่ะบาน
หรือว่าคุณพ่อกลับมาเพื่อจะ
มีลูกคืนนี้เหรอ
อืม ยาน
อ้าวก็ชี้นำมาขนาดนั้น
<laughs> นะแต่ก็คือคือเราตั้งใจว่าแบบจริง ๆเขาตั้งใจจะเบสอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แต่นะตอนเนี้ยบ้านเรายังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ